ได้แล้วครับ
ครับพี่ แดกไหม เผื่อจะโด ไม่แดกกูแดกเอง
พี่นนท์ ตูนขอโทษนะคะ ตูนขออธิบายให้ฟังได้ไหมอ่ะ
คุณจะอธิบายอะไร ไม่ต้องหรอกไม่ต้องขอโทษด้วย ตูนไม่ได้ผิดอะไรเลย
ตูนทำผิดสิก็ตูนโกหกพี่นนท์ไง
ตูนฟังพี่นะ ตูนไม่ต้องขอโทษ ตูนไม่ได้ทำอะไรผิด แค่โลกของเราสองคน ต่างกันเกินไปอะ ถ้าการที่เรารักกันแล้วมาทำให้ใครคนหนึ่งมันต้องเสียความเป็นตัวเองไป พี่ว่ามันไม่ใช่ เราต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่า
แต่ตูนเปลี่ยนตัวเองเพื่อพี่นนท์ได้นะคะ
ตูนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอก ตูนเป็นตูนน่ะดีแล้ว นะ ตามมันโตนะพี่
ทุกคนคะ พี่นนท์เขารับตูนที่ตูนเป็นตูนได้ค่ะ แต่ตูนเป็นคนทำให้ทุกอย่างพังเองค่ะ